Hi ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมเอง คิมซา ซีเอช แล้ววันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Slay Bell ใช่หรือเปล่า ใช่สิ ก็เกมนี้เป็นเกมแนว Horror นะ ซึ่งเราก็ต้องวิ่งหนีสิ่งนี้เห็นไหมซานตาคลอสซานตาคลอสซานตาคลอสอะไรคือควาน โอเค มันก็สตาร์ทเลย ผมไม่ค่อยสนเรื่องนะ ให้ทุกคนอ่านเอาเอง อ่า ก็ประมาณว่าเราต้องไปส่งของขวัญให้คนคนหนึ่งนะ ตามนั้นนะ ก็เราต้องไปส่งของขวัญให้คนคนหนึ่งนะฮะ กด F อ๋อ เปิดไฟ อ่าฮะ ทางนี้ใช่บอ กด Q อ่า อ๋อ ทิ้ง ผม อ่า เรียกผมไปดู YouTube ผ่านๆอยู่นะ ผมก็เลยพอจำได้อยู่ว่ามันต้องไปยังไง ทางนี้อ่าฮะ ให้คนอ่านเอาเองนะ ผมไม่อ่านให้ นี่ เราต่อยได้ใช่ไหม อ่าฮะ ไอแมวเวน โอ้สวัสดีคุณผู้หญิง มา เอ่อ ขอต่อย ลองต่อยสักหน่อย ฮะ นี่คนหรือก้อนอิฐเนี่ย แม่งโคตรแข็งเลย เหลือเชื่อ อ๋อ น้ำมันอะไรกัน ตำรวจเลย อ่าฮะ อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราจะต้องกลับบ้านทางนี้ และทางที่เราจะเจอบางสิ่งบางอย่างนะฮะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันดี อ๋อ นี่ไง เข้าไปเลย โอ้ เสียงดังใช้ได้นี่ เราก็จะต้องเดินเข้าไปสินะ เดี๋ยว ว้าว แมวถือขวาน โอ้ย โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ มาตอนหิวซะด้วย หล่อเท่ อ่า Merry Christmas Merry Christmas โอ้ หายเพื่อน ลงไปนอนอะไรนะ โอ้ เมาน้ำแดงเหรอ โอ้ แย่ว่ะ โอ้ เหมือนเขาจะไม่ได้เมาน้ำแดงแฮะ หรือจะเมาเหล้าแล้วถือขวดน้ำแดง เอ๊ะ ว้าวไฮซานต้าทำอะไรด้วย โฮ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  โฮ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  Merry Christmas ว้าวโฮโฮโฮวิ่งแล้วตู โอ้วิ่งตามไวดีนี่ อืม ฮะ วัด มันมันตาบอดเลย ฮะ ผมต้องค่อยๆเดินไปสินะ ค่อยๆเดินไป เกมนี้ให้บรรยากาศที่ใช้ได้ แล้วเราจะกลัวทำไมเนี่ยแม่งวิ่งวิ่งก็เร็วกว่า โอ้กลัวทำไมวิ่งเร็วจะตาย รีบวิ่งไปดิ คนอื่นเขาอาจจะย่องไปนะไอ้นี่คนจริงไงเคยเห็นไหมคนจริงอ่ะ อ่าฮะ อ๋อนี่ไง เดินไปต่อ ฮะ เฮ้ เหมือนเดิมเป๊ะ อ่ะ เยี่ยม ต้องเดินกันไปสินะจากการคาดเดา ใครทักเฟซมา น่ากลัวใช้ได้ โฮโฮโฮไหนโฮโฮโฮจะต่อยกับผมไหม ฮะ เอาหาย หายตัว หายตัวไปแล้วพวก เอ่อจากการคาดเดาผมเคยดูมันผ่านมาน่าจะอยู่ตรงนี้นะ โอ้ Jesus น่ากลัว แล้วโฮโฮโฮไปอยู่ไหน แกพิมพ์ต้องมีโฮโฮโฮสิ แล้วโคบาทำไมกลับที่เดิมอ่ะ ผมลืมไปเลยไม่มีไฟฉาย เออมีขวานเราเรามีโคบาฟาดแม่งดิเออ ฉลาดหน่อยไอ้หนุ่ม เกมทำงานไม่ได้น่าเสียดายจริง เกมหน้าทำได้นะ เอาโคบาฟาดหัวแม่งเออ โคตรเท่ ว้าวมีโทรศัพท์แจ้งเตือนอีกแล้ว ขัดจังหวะความน่ากลัว stamina จะหมดเอาไว้วิ่งหนีดีกว่า มีใช่ปะ โอ้พอดีมากเลยงัดด้วยโคบา ไส้กรอก ฮะ ว้าวบรรยากาศวังเวงใช้ได้ คนเดี๋ยว แป๊บนะ ฮะคนหายไปหมด ว้าวตำรวจก็หาย หายตัวหายตัวหมดเลย ไม่ยุ่ง เราจะไม่ยุ่ง อ่างั้นก็ทางนี้สินะ ดี snowman ฟาดทีโอ้โห snowman ก้อนอิฐ ล็อกประตูหาพระแสงอะไร ตกใจหมดเลย ขับแท็กซี่พุ่งชนแม่ง อ่ามันให้ไปไหนต่ออ๋อเห็นแล้วละแผนที่ไงพูดเห็นไหม อ่าฮะ อืม อืม ก็คือ วิ่งสิฮะลอยละ ฮะ วัด เอาแล้วโคบาหายด้วยเลยเชื่อ เอาดิโคตรโกงอ่ะโกงเกมอ่ะเคยเห็นไหมอ่ะโกงเกมอ่ะ แล้วทำไมรอบนี้วิ่งไว มันมีหมัดอ่ะมันมีขวานเอาดิ เราจะใช้วิชาแห่ง The Jack The Jack เท่านี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีโฮโฮโฮมาใช่ไหม ก็ชิ่งวิ่งก่อนเลยดิเออจบ ตรักหน้าในเกมส้นตีน ฟาด อู้ Jesus What is the cross ในค่ายกิโซมแล้ว ไฟมันแท้ถือขวานมาด้วยฟาด อ่าฮะ โอฟิสิกโอ Jesus อืมแล้วก็มีขวานมันก็มีขวานด้วยเราก็ใช้ขวานดิ เอ๊ะเดี๋ยวนะ หรือว่าเราต้องขึ้นบันไดหรือเปล่า ผมว่าใช่ว่ะ โอ้ขึ้นบันไดช้าเกินโอ้ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย ยังไงต่อโอ้มันบีบบังคับให้เราไปทางนู้นทัวร์เลย อืมไปกัน ผมว่ามันต้องมี boss fight เชื่อไหมผมว่ามันต้องมี boss fight ผมเคยดูมันผ่านอยู่ What the freak คือยังไง มันเหมือนจะให้เราขึ้นมา และแล้วไงแล้วไงต่อ ทางนู้นเหรอ ลองดู อ๋อเอออาจจะใช่แม่งเรามีขวานในมือดีกว่าพังเลยครับเราอะไร ทำได้ไหม ไม่ได้วะ เอ้า อ่าแล้วไงต่อ อ่าฮ่า ลงก่อนก็ได้วะ มันมันจะมีลูกศรชี้ใช่ปะ อ่านี่ไง อ๋อ โอเคชัดเจนมันน่าจะให้เราขึ้นบันไดฮะ เพราะผมไม่ได้อ่านตัวไอตัวหนังสือภาษาอังกฤษเลย อ่ามาดูกันนะว่าเราใช้เวลาเล่นกี่นาที จึ๊บ จึ๊บโอเค น่าจะทางนี้นะ ขวานในมือมันสั่นอยากสับ อ่ะโอ้โหวาร์ปนี้เลยเหรอ Jesus มันต้องมี boss fight ชัวร์เลยตรงนี้แสดง เรากระโดดขึ้นได้สัตว์คอนทำไม่ได้ เราได้เปรียบกับผมเก่ง เอ พี เอส ไม่อยากจะโม้อะ โคบา รัวส เอ๊ะ มีศพหนึ่งมันต้องมีอะไรสักอย่าง กระสุน Jesus อ่า นั่นไงต่อ กระสุนตรงนี้โอเค เอ๊ะเดี๋ยวมีอาวุธเดี๋ยวนึงเหรอ ขวาน เล่นได้ทั้งวัน วัด ฮะ เลยกลัวแล้วเออมาดิมาดิ มาดิระระดับคิมแซดซีเฮดคู่นี้ ผมว่าต้องมีปืน อ่านี่ไง ไปเอากระสุนแป๊บไปเอากระสุนแป๊บ ปืนก็เนียน ใครจะเห็น เดี๋ยวลากมันคมเลย ขนาด Free Fire ขนาดเออเล่น Free Fire มายังทำไม่ได้เลย ทำได้แหละแต่ว่าไม่เก่ง ปืนพร้อมใจพร้อมเราทำได้ มา ตูดมือ คมคม บอกเลยว่าคมคมอืม อืม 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 กระสุนหมดอีกโอเคเหลืออย่างเดียวแล้ว มาเลยซานตาคลอสมาเลยซานตาคลอสรู้จักไหมรู้จักไหม คมคม เหลืออย่างเดียวสินะไม่ไง โหโหโห โอเคได้เวลาไปแล้ว คุณค่าซานตาคลอสและไง Merry Christmas อืม อ่าแล้วก็โชว์หน้าบริษัท ที่ทำ วัดจู่ๆก็เป็นการโปรโมทโดยไม่ได้ตั้งใจ จบแล้ว เอาล่ะท่านก็คลิปนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะ และไว้เจอกัน ในคลิปวิดีโอหน้า ซึ่งบอกได้ว่าคลิปหน้า น่าจะดีและขอโทษขอกล่าวอภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาถึงเกือบสองอาทิตย์ เนื่องจากคิดคอนเทนต์ไม่ออก งั้นก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า ขอให้สนุก กับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอนะ และไว้เจอกัน